เรื่องสายน้ำแห่งสัจจะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในลุ่มน้ำกว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีจระเข้ใหญ่ชื่อ ไกรทองคำ อาศัยอยู่ในบึงลึกกลางป่า มันขึ้นชื่อเรื่องความฉลาดและมีพลังมหาศาล แต่วันหนึ่งมันกลับรู้สึกโดดเดี่ยว เพราะสัตว์ตัวอื่นต่างกลัวและหลบเลี่ยงไม่กล้าเข้าใกล้ วันหนึ่ง ขณะที่ไกรทองคำกำลังนอนพักอยู่ริมฝั่ง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเดินทางผ่านมาพร้อมถังน้ำเพื่อหาปลา เด็กหนุ่มชื่อว่า น้อย เขาเป็นคนซื่อสัตย์และใจดี แม้จะเห็นจระเข้ตัวใหญ่กำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาก็ไม่ได้วิ่งหนีแต่กลับยกมือไหว้ด้วยความเคารพ เจ้าหนุ่มเจ้าไม่กลัวข้าหรือ ไกรทองคำเอ่ยขึ้นด้วยเสียงทุ้ม น้อยตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ทำไมต้องกลัวละลุงจระเข้ ถ้าลุงไม่คิดร้ายกับข้าข้าก็ไม่มีเหตุผลจะกลัว ไกรทองคำรู้สึกประหลาดใจในความกล้าหาญและจริงใจของน้อย มันจึงเอ่ยปากขอร้อง ข้ามีเรื่องจะขอร้องเจ้า หากเจ้าช่วยข้าได้ข้าสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายใครอีก น้อยนิ่งคิดก่อนจะพยักหน้า ลุงมีเรื่องอะไรล่ะข้าจะช่วยเท่าที่ทำได้ ไกรทองคำเล่าว่า บึงที่มันอาศัยอยู่กำลังจะแห้งขอด เพราะฝูงบีเวอร์สร้างเขื่อนกันน้ำ หากไม่มีน้ำ จระเข้ในบึงจะอดตาย น้อยฟังแล้วจึงรับปากช่วย เขาใช้ความพยายามและปัญญา เข้าไปพูดคุยกับฝูงบีเวอร์จนพวกมันยอมปล่อยน้ำกลับสู่บึง เมื่อสายน้ำไหลกลับมาสู่บึง ไกรทองคำรู้สึกขอบคุณอย่างยิ่ง มันจึงมอบเกล็ดทองคำหนึ่งเกล็ดจากตัวมันให้กับน้อย เกล็ดนี้เป็นเครื่องหมายของคำสัญญา หากเจ้าต้องการความช่วยเหลือ ข้าจะมาหาเจ้า นับแต่นั้นมา น้อยและไกรทองคำกลายเป็นเพื่อนกัน น้อยไม่เคยใช้เกล็ดทองคำขอความช่วยเหลือ เพราะเขาเชื่อในมิตรภาพที่แท้จริง ขณะที่ไกรทองคำก็รักษาสัญญา ไม่ทำร้ายสัตว์อื่นอีกเลย เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพแท้เกิดขึ้นจากความจริงใจ และคำสัญญาที่ดีคือเกียรติของผู้ให้